ข้าหลวงกลับ
ครับ
แสนราวี
จ๋า
นี่ทำอะไรเนี่ยฮะกินเหล้าเมายาแบบนี้ทำไม
กลับจำพี่ได้เปล่า
<laughs> คนเลวๆอย่างท่านใครก็จะไปลืมลงเหรอฮะไอ้เลว
<laughs> เลวเหรอ
ชื่อเลวใช่ไหม
ชื่อเบล
โน่นไปเอาตังค์มาโน่น
ปล่อยปล่อยเลย
ไอ้บ้า
จอดรถไกลที่หายเลย ขอบคุณครับขอบคุณแม่นกเล็กนะครับขอบคุณนะครับ
ขอบคุณนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณแม่บุญยืนแล้วก็บ้าน TikTok ด้วยนะคะ
ขอบคุณครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ
ขอบคุณค่ะ
กลับเร็วดิพี่ใจจะขาด
ทำไมเป็นพี่
พี่เลวอย่างนั้นเหรอกา
ก็ใช่นะสิ
พี่มันเลวมากเลย <laughs> เป็นไงกาบ ลองมีผัวเร็วๆดูไหมล่ะ
นี่ พูดจาหยาบคายจริงเลย
นะ
ออกไปให้พ้นนะ
นิดนึง
แต่ต้องตัวฉันนะ แสนนาวี
จ้า
นิสัยไม่ดีเลย บ้า โอ้โห นอนไป
ใครๆก็ว่าพี่เมาโถเอ้ยน้องยาวพี่เมาเสียมาเลย กินเหล้าพี่เมาที่ไหน เซมาเซไปเพราะพี่แกงเมาเพื่อนฝูงพี่ก็มีมากมายเจอกันที่ไรชวนกินแต่เราอย่ากล่าวหาพี่เลยน้องเยา ถึงพี่จะเมาแต่ไม่เคยเสียงาน
นี่
พี่กลับมาแล้วน้องอย่าเนื้องอไปเลยตาหวาน
บ้า นี่
ถึงพี
ออกไป่นะ
จะเมาจนคานก็ยังสงสารกลับมาซบตักบอย
สารวี ช่วยด้วย
เรื่องเมาก็ไม่เป็นไรแต่เมาเจ้าชู้ที่ไหนไม่เคยสักหน่อยอย่ากล่าวหาพี่เลยน้องปอย
ทำไมอ่ะ
อ้อปอยจ้าปอยแล้วพี่ขอหอมแก้มที
นี่
กับ
ไปพ้นนะ
นะ
ไป
โอ้โห
ช่วยด้วย
เอาแล้วครับ ครับ